ลัคนาราศีเมษหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม ดาวประจำตัวอยู่ในภพเรือนแห่งความสุขความเจริญตลอดทั้งเดือน แต่ดาวความรักอยู่ในภพเรือนมรณะครึ่งค่อนเดือน ยังดีที่ดาวพฤหัสและดาวพระเกตุผนึกกำลังกันกุมลัคนา ทำให้ได้พบเจอสิ่งดีๆ แต่ต้องปล่อยวางให้มาก อยู่กับสิ่งที่มี แม้ไม่ดีที่สุด แต่มันมีอยู่จริง คนโสดสนิทอาจมีคนไกล หรือพ่อม่ายแม่ม่ายภาระเยอะ อยากมาสานสัมพันธ์ เขาอาจไม่ดีที่สุด แต่ดูว่ารักจริงที่สุด คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ เขากำลังมีปัญหาชีวิตอยู่ อาจหายไปบ้าง ต้องให้กำลังใจ อย่าไปนอย เดี๋ยวเขาก็กลับมา คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว คุณต้องการความรุ่งเรืองในชีวิตคู่ให้มากกว่านี้ เขายังทำได้ไม่ดี แต่เขาก็มั่นคงกับคุณดีมากค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ประจำเดือนมกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่ โดยครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวก่อน ส่วนครึ่งหลังจะเป็นการอ่านไพ่ค่ะ เกดอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ ดังนั้นขอให้ดูไปตลอดทั้งคลิปจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าคุณต้องการเรื่องราวเฉพาะเจาะจง แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะ สามารถทักไลน์มาถามรายละเอียดค่าครูได้ค่ะ ไลน์ ไอ ดี ก็แปะเอาไว้ให้แล้วตรง description ค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงการงานการเงิน มีอีกคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักที่จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม สถานะนะคะ ก็คือคนโสดสนิท คนมีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ และคนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว คนรักชัดเจนแล้วนี่จะเป็นแค่แฟนกันก็ได้ หรือว่าจะแต่งงานกันแล้วเลยก็ได้ค่ะ ส่วนท่านที่ถามมาว่าดูจากลัคนาหรือราศีดี คือถ้าคุณทราบทั้งสองอย่างก็แนะนำให้ดูทั้งสองคลิปประกอบกันนะคะ แต่ถ้าดูแล้วคำทำนายมันย้อนแย้งกันเนี่ย ยังไงก็คงต้องรบกวนให้มาดูดวงส่วนตัวกันละค่ะ เพื่อที่จะดูให้ละเอียดกันไปเลยว่าดวงของคุณเนี่ยมันจะไปตรงกับแบบไหนมากกว่านะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ทราบลัคนาทราบแต่ราศี เนื่องจากคุณไม่มีเวลาเกิดดูคลิปดวงประจำราศีไปก่อนก็ได้ค่ะ คงพอจะเป็นแนวทางกว้างๆให้กับคุณได้บ้างค่ะ
เริ่มต้นที่การทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันก่อนเลยนะคะ ชาวเมษลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ที่เขียนว่าเมษ ดาวประจำตัวคือดาวพระอังคาร เดือนนี้สถิตอยู่ที่ภพเรือนที่ดีตลอดทั้งเดือน เป็นภพเรือนแห่งความเจริญรุ่งเรือง แล้วก็สลับเรือนกันกับดาวแห่งความเจริญรุ่งเรือง ซึ่งก็คือดาวพฤหัส ทำให้ดาวประจำตัวของคุณมีมาตรฐานเป็นอนุเกษตร เป็นมาตรฐานที่โดดเด่นดีมาก ทำให้คุณมีเสน่ห์ดีมาก ชีวิตของคุณกำลังเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูดีมาก แถมลัคนาของคุณที่มีดาวพฤหัสสถิตอยู่นั้นก็ยังมีดาวพระเกตมาสถิตร่วมด้วย ดาวพระเกตเนี่ยก็เป็นดาวสองขั้ว หนึ่ง เป็นดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สอง เป็นดาวแห่งความฟุ้งซ่านเพ้อฝัน อยู่ที่ว่าคุณจะเอาขั้วไหนมาใช้ แต่มีเกณฑ์นะคะว่าคุณจะเอาขั้วดี เอาขั้วของการปล่อยวาง เอาขั้วของการเข้าหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาใช้ ซึ่งก็จะทำให้คุณปล่อยวางในเรื่องราวของชีวิตรักมากๆ ความรักอาจจะไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่ แต่อาจจะไม่ได้ไปทุกข์ร้อนอะไรมากมายนัก เพราะว่าเริ่มปล่อยวางได้ อยู่กับสิ่งที่มีไม่ใช่สิ่งที่ฝัน แต่ก็อาจจะมีชาวเมษบางท่านเหมือนกันที่พื้นดวงเดิมอาจจะมีดาวพระราหูหรือดาวอะไรมาก่อกวน ทำให้ดาวพระเกตอาจจะส่งผลทางด้านร้าย คือส่งผลในแง่ของการเว่นเว้อ การฟุ้งซ่านและการเพ้อฝัน ดังนั้นสิ่งที่มีเนี่ยอาจจะไม่ได้เสียหายจนเกินไป แต่ว่าเพ้อฝันอยากจะได้ดีกว่า อยากจะได้คนรักที่ดีกว่า อยากจะได้ชีวิตคู่ที่ดีกว่า อยากจะให้คนรักมีความเจริญรุ่งเรืองให้มากกว่านี้ อยากยกระดับมาตรฐานชีวิตรักชีวิตคู่ให้ดีกว่านี้ บางทีความฟุ้งซ่านตรงนี้ ความเพ้อฝันตรงนี้อาจจะทำให้ไม่มีความสุขได้ ทั้งๆที่เดือนนี้มันก็ไม่ได้ดูเสียหายมากนัก ถึงแม้ว่าดาวความรักจะอยู่ในภพเรือนเสียหายก็ตามดาวความรักอยู่ในภพเรือนมรณะสักครึ่งค่อนเดือนนะคะ อยู่ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ มกราเลย แต่ว่ามีดาวดี มีดาวคู่มิตรใหญ่มาสัมพันธ์ มากุมอยู่ในช่วงหนึ่งเลย ในวันที่ หนึ่งถึงเก้า เนี่ยนะคะ มีดาวพระพุธมา ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรธาตุน้ำกับดาวความรักของคุณ ทำให้ความรักมันยังประคองไปได้ ที่ต้องระมัดระวังก็คือในช่วงที่ดาวพระพุธย้ายออก ดาวความรักจะอยู่โดดๆในราศีพิจิก ซึ่งเป็นภพเรือนมรณะ และมีดาวมฤตยูมาเล็งนะคะก่อนที่ดาวจะย้ายในวันที่ ยี่สิบ ก็คือวันที่ เก้า ถึงวันที่ ยี่สิบ เนี่ย ความรักมีเกณฑ์เปราะบาง มีเกณฑ์ที่คุณจะฟุ้งซ่านคิดเยอะคิดมาก มีเกณฑ์ที่คุณจะไม่ค่อยพออกพอใจในคนรักเท่าไหร่ ทั้งๆที่บางทีเขาก็เหมือนเดิมนะ คนรักคนคุยนะ หรืออาจจะมีห่างเหินไปบ้าง เพราะว่าเขากำลังมีปัญหาชีวิตกำลังวุ่นวายกับการแก้ปัญหาอะไรบางอย่างในชีวิตเขาอยู่นะคะ แล้วแทนที่คุณจะไปให้กำลังใจเขา กลับไปนอยใส่เขาอีก กลับไปเพิ่มภาระให้เขาอีก มันมีเกณฑ์ที่จะเป็นอย่างนี้เหมือนกัน แต่ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ด้านดีของดาวพฤหัสและดาวพระเกต ทำให้พอคุณเห็นว่าเขามีภาระมีปัญหาชีวิต คุณก็ใช้เวลานี้แหละในการทำคะแนน ในการที่จะไปให้พลังบวกเขาให้กำลังใจเขา เพราะชีวิตคุณก็กำลังรุ่งเรืองอยู่ ดังนั้นเนี่ยคุณก็มี power มีแรงมีกำลังที่จะไปให้พลังบวกกับคนอื่นตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดดีจะเป็นตัวสร้างคะแนนอยู่ที่ว่าคุณเอาจุดไหนมาใช้ ถ้าคุณอยู่กับสิ่งที่ฝันมันยังไม่ได้ดั่งฝันนะคะ ความรักความสัมพันธ์เนี่ย คนรักเนี่ยมันไม่ได้หวานแหววโรแมนติกอะไร การที่ดาวความรักอยู่ในภพเรือนมรณะเนี่ยมันจะมาหวานแหววโรแมนติกก็คงไม่ได้หรอกนะคะ แต่อย่างน้อยคนรักคนคุยเนี่ยมันมีดาวดีมาสัมพันธ์อยู่ช่วงนึงเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ไปไหน อาจจะมีเหินห่างไปบ้างในช่วงกลางๆเดือน แต่ในช่วงปลายเดือนดาวความรักก็จะย้ายเข้าสู่ภพเรือนที่ดี แล้วมาเจอกันกับดาวประจำตัว ดาวความรักกับดาวประจำตัวกุมกัน แล้วยังมีดาวพฤหัสส่งเสริมดวงชะตาอีก ทำให้ความรักมันจะหวานชื่นขึ้น ถ้าคุณไม่ไปแพ้พ่ายความฟุ้งซ่านของตัวเอง ความเพ้อฝันของตัวเอง จนทำให้มันเสียหายไปในช่วงกลางๆเดือน ในช่วงปลายๆเดือนก็มีความรักดีๆได้ค่ะ สำหรับคนโสดสนิทนะคะ โอกาสที่จะพบเจอกับความรักถือว่ามีถึงแม้ว่าดาวความรักจะอยู่ในภพเรือนมรณะก็ตาม อันเนื่องจากว่าดาวความรักเกิดใหม่ คือดาวพระอาทิตย์ สถิตกุมดาวประจำตัวคุณอยู่ในภพเรือนที่ดี เป็นภพเรือนแห่งความเจริญรุ่งเรือง และภพเรือนนี้เนี่ยคือราศีธนูเนี่ย เจ้าบ้านเจ้าเรือนของราศีธนูคือดาวพฤหัส และดาวพฤหัสเป็นดาวคู่มิตรใหญ่กับดาวความรักเกิดใหม่ของคุณ และดาวพฤหัสก็ทับลัคนาคุณด้วยมันสัมพันธ์กันหมด ทำให้ก่อเกิดความรักใหม่ๆได้ มีคนอยากจะมาสานสัมพันธ์มีเสน่ห์มาก แต่คนที่ดูว่ารักจริงหวังแต่งจะเป็นคนที่มีลักษณะแบบมรณะ ก็คือหนึ่งในสี่อย่างนี้ค่ะ หนึ่งคือคนต่างชาติ สองคือคนไกลอาจจะเป็นคนชาติเดียวกันก็ได้ แต่ว่าอยู่กันคนละจังหวัดคนละประเทศมีระยะทางมาเป็นตัวขวางกันสามคือเป็นคนที่แก่กว่าเยอะๆประมาณเจ็ดปีขึ้นไป และสี่คือเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย แต่เนื่องจากว่ามันมีดาวอริดาวแห่งอุปสรรคปัญหานะคะ มากุมดาวความรัก แล้วก็มีดาวมฤตยูเล็งดาวความรัก นั่นแปลว่าคนคนนี้เขามีพันธะมีภาระเยอะ ไม่ว่าเขาจะเป็นคนต่างชาติ เป็นคนไกล เป็นพ่อม่ายแม่ม่าย หรืออายุเยอะกว่า เขามีภาระในชีวิตเยอะ แต่เขาเจอคุณเขาก็รู้สึกดีนะ เพราะว่าคุณมีเสน่ห์มาก คุณก็อาจจะรู้สึกดีกับเขา แต่พอกูเห็นภาระเยอะของเขาเนี่ยบางทีก็ถอยๆเหมือนกัน เพราะว่าความรักบางทีเราก็อยากจะได้คนที่เพอร์เฟกต์พร้อมมาแล้ว แต่กลายเป็นว่าเขามาพร้อมกับปัญหาที่เราอาจจะต้องไปร่วมแก้ไขฝ่าฟันร่วมกับเขา แต่ตรงนี้อยู่ที่คุณนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่ามันยังไม่ตรงใจยังไม่ตรงสเปค คนโสดสนิทคุณข้ามเรื่องความรักไปก่อนก็ได้นะคะ หรือไปรอจังหวะในช่วงปลายๆเดือน ที่ดาวความรักย้ายออกจากภพมรณะ เข้ามาอยู่ในภพเรือนแห่งความเจริญรุ่งเรือง กุมกันกับดาวประจำตัวของคุณ และดาวความรักเกิดใหม่ก็ย้ายไปอยู่ในภพเรือนของการงาน นั่นแปลว่าในช่วงปลายๆเดือนอาจจะเจอความรักที่มีปัญหาน้อยลง จะเป็นความรักที่เขาอาจจะพร้อมมาแล้วมีหน้าที่การงานที่ดี เจอกันจากการทำงาน เจอกันจากทางทำกิจกรรมอะไรบางอย่างบ่อยๆ ซ้ำๆ และได้มีปฏิสัมพันธ์กัน ได้ร่วมเสวนากัน จนทำให้ก่อเกิดความรู้สึกดีๆ อาจจะรอไปปลายเดือนก็ได้ แต่บางทีเนี่ยเราก็เลือกไม่ค่อยได้ บางทีเนี่ยเขาก็มาพร้อมกับความยุ่งยากมาพร้อมกับปัญหา ไอ้คนที่มาแล้วแบบไม่มีปัญหาเราดันไม่ชอบก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันค่ะ ทางด้านคนที่มีคนรักคนคุยนะคะ อย่างที่บอกนะ เขาก็ยังหลงเสน่ห์คุณอยู่ ยังมั่นคงกับคุณอยู่ แต่ว่าเขาอาจจะมีปัญหาชีวิตอะไรบางอย่าง เพราะดาวเขาเข้าไปอยู่ในภพเรือนเสียหายสักครึ่งค่อนเดือน เขาอาจจะไม่ได้มีเวลามาตามติดคุณมาคอยดูแลเอาใจใส่คุณอาจจะห่างเหินไปบ้าง แต่ดูว่าหัวใจเขายังอยู่กับคุณอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าตัวคุณเองจะนอยหรือเปล่าตามลักษณะที่ดาวพระเกตเข้ามากลุ่ม แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่นอย ไม่ได้ไปคิดเยอะคิดมากอะไร พร้อมที่จะให้กำลังใจเขา พร้อมที่จะช่วยเขาฟันฝ่าอุปสรรคปัญหานะคะ ในช่วงปลายปลายเดือน ดูว่ามันน่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้น เพราะปลายเดือนเนี่ยดาวคนรักเนี่ยย้ายออกจากภพเรือนเสียหายเข้าสู่ภพเรือนที่ดีและเขาน่าจะแก้ปัญหาชีวิตของเขาได้ แล้วก็มีเวลาดูแลเอาใจใส่คุณมากขึ้นค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ไพ่นะคะ เริ่มต้นที่คนโสดสนิทก่อนเลย ไพ่ประจำตัวของคุณได้ไพ่ The Magician นี่คือไพ่ของคนมีเสน่ห์มาก มีโอกาสได้ไปงานสังคม ได้พบปะผู้คนใหม่ๆมากหน้าหลายตา ทำให้เกิดโอกาสในการที่จะมีรักใหม่ แต่ว่าคนที่จะเข้ามาเป็นความรักของคุณที่คุณรู้สึกถูกอกถูกใจเนี่ย บางทีเจอปุ๊บแล้วรู้สึกคุ้นเคยปั๊บ ทั้งๆที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเนี่ย เพราะว่าเขาได้ไพ่เวรกรรม มีบุญมีกรรมที่เคยทำมาร่วมกันไพ่ Judgment นี้นะคะ แปลว่าอาจจะมีคนที่เข้ามาอยากสานสัมพันธ์กับคุณเยอะแยะมากมาย แต่จะมีคนนึงที่คุณรู้สึกว่าคุ้นเคยมานาน ซึ่งคนคนนี้ควรจะมีลักษณะมรณะตามที่บอกไป ก็คือถ้าไม่เป็นคนต่างชาติก็เป็นคนไกล ไม่งั้นก็เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือแก่กว่าเยอะๆ ซึ่งถ้าตรงตามลักษณะนี้มีโอกาสจะสานสัมพันธ์กันไปได้ยืดยาว แต่จะมีความกระท่อนกระแท่น เพราะว่าไพ่ที่ตามมาคือไพ่แฮงแมน นั่นแปลว่ามองเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะ แต่ตอนนี้ยังเดินไปไม่ถึงจุดนั้น ยังต้องเดินอยู่บนความมืดมิด ยังต้องเดินอยู่บนหนทางที่ขรุขระ แต่มันมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์คอยนำทาง ก็แปลว่าคนคนนี้มาพร้อมกับอุปสรรคปัญหาในชีวิตเยอะ อาจจะมีพันธะภาระนะคะ ถ้าเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็อาจจะมีลูกติด แล้วก็จะต้องเหนื่อยในการทำมาหากินเพื่อเลี้ยงดูลูก หรืออาจจะไม่ได้มีปัญหาเยอะอะไร แต่เป็นคนไกลอยู่กันคนละจังหวัดคนละประเทศ ภาระก็คือจะต้องเดินทางไปมาหาสู่การเดินทางไกลๆมันก็เหนื่อยเหมือนกันเนี่ย แต่ว่ามันก็มองเห็นแสงสว่างเพราะว่าดูเขามีความจริงจังจริงใจที่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ แต่เวลาที่จะมาสานสัมพันธ์กับคุณอาจจะไม่ได้สม่ำเสมอนะ เนื่องจากว่าดาวประจำตัวเขาอยู่ในภพเรือนเสียหายสักครึ่งค่อนเดือนมันก็จะกระท่อนกระแท่นหน่อย บางทีใจเขาว่าอยู่กับเรา แต่ว่าเขาอาจจะต้องไปมุ่งมั่นในการทำมาหากิน มุ่งมั่นในการทำอะไรบางอย่าง หรือบางทีเดินทางซะเป็นส่วนใหญ่ เลยทำให้ไม่ได้มีเวลามาติดต่อเราเท่าไหร่ในระหว่างเดินทาง การสื่อสารก็ไม่ดี อินเทอร์เน็ตก็ล่มอีกอะไรอีกอย่างเงี้ย ปัญหามันจะเยอะอยู่เหมือนกัน แต่ไพ่จบเป็นไพ่ที่สวย แถมในช่วงปลายๆเดือนดาวความรักก็จะย้ายมาอยู่ในภพเรือนที่ดีด้วย มันก็สัมพันธ์กันว่า ถ้าอดทนในช่วงต้นนะคะ อยู่กับสิ่งที่มีไม่ใช่สิ่งที่ฝันนะ บางทีพอคุณมองเห็นแล้วว่าคนนี้เนี่ยถูกใจถูกชะตา รู้สึกคุ้นเคย รู้สึกเหมือนกับว่าเป็นเนื้อคู่กันมาในแต่เก่าก่อน แต่ว่าโอ้โหโปรไฟล์เขาเอ่ย ปัญหาในชีวิตเขาเอ่ย มันไม่เป็นอย่างฝัน มันไม่เป็นอย่างที่เราเคยหวังเอาไว้เลย เราอยากได้คนโปรไฟล์ดี เราอยากได้คนที่ มีเวลาให้กับเราเยอะๆ มันไม่ได้เนี่ยนะ บางทีเราก็อาจจะตัดโอกาสตรงนี้ไปไม่ยอมสานต่อ แต่ถ้าเกิดว่าสานต่อคนนี้เนี่ยเขาก็เป็นคนที่มีอยู่จริง อาจจะไม่ใช่คนในฝันนะคะ แต่ว่าดูว่าเขารักจริงหวังแต่งนะ แล้วก็ดูว่าจะสานสัมพันธ์กันได้ดีขึ้นด้วยในช่วงปลายๆเดือนค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะค่ะตามที่ดาวความรักมันอยู่ในภพเรือนมรณะ นั่นแปลว่าคนคุยของคุณเนี่ยน่าจะเจออุปสรรคปัญหาอะไรบางอย่างอยู่ พอเปิดไพ่เนี่ยเป็นไพ่ห้าเหรียญนี่คือไพ่ของปัญหาทางด้านการเงินนะชักหน้าไม่ถึงหลัง หรืออาจจะเป็นปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ มีความซึมเศร้าอะไรบางอย่างเนี่ยนะคะที่ทำให้เขารู้สึกว่าทดท้อกำลังที่จะต้องมุ่งมั่นในการไปแก้ไขปัญหาตรงนั้นอยู่ แต่ก็มีความท้อใจทีเดียว ดังนั้นคนเราเวลามันท้ออยู่ เวลามันมีปัญหาอยู่นะคงจะไม่ได้มีกระจิตกระใจมาหวานแหววโรแมนติกอะไรใส่คุณเท่าไหร่หรอกค่ะ เขาก็จะหายหายไปบ้างนะ แต่คุณเนี่ยได้ไพ่หนึ่งดาบเป็นไพ่ของคนที่มีความรู้สึกว่าไม่ยอมโอนอ่อนอะไรเท่าไหร่ จากที่เคยคุยกันมาสม่ำเสมอ ถ้าเขาหายหายไปเนี่ยคุณก็จะหงุดหงิดรำคาญใจได้ง่ายๆ ก็ต้องระมัดระวังอารมณ์ของคุณด้วย หรือบางทีถ้าคุณโดนดาวพระเกตเล่นงานเยอะๆ ก็แปลว่าคุณก็จะเพ้อฝันฟุ้งซ่านว่าความรักความสัมพันธ์มันควรจะพัฒนาไปสู่จุดนั้นจุดนี้ได้แล้ว หรือคนคุยของคุณคนนี้เนี่ยควรที่จะมีความก้าวหน้าในอาชีพการงาน ควรที่จะมีโปรไฟล์ที่ดีกว่านี้ได้แล้ว แต่ยังดูว่าเขายังถังแตกยังมีปัญหาการเงินอยู่เลย มันก็ไม่ได้ดั่งฝันไม่ได้ดั่งหวังเท่าไหร่ ความสัมพันธ์ที่ดำเนินไปก็เลยเป็นไพ่แฮงแมน ก็เหมือนกับเซตเมื่อครู่นี้นะคะ ก็คือเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นั่นแหละ แต่ยังเดินไม่ถึงตรงจุดนั้น เขาก็ยังไม่สามารถพัฒนาตัวเองให้เท่าเทียมกับสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้ได้ ตัวเขาเองยังแก้ปัญหาอะไรบางอย่างอยู่เลย ทีนี้ถ้าคุณไปเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดมากๆว่าโอ้โหถ้าเกิดว่าไม่สามารถพัฒนาตัวเองให้ได้ในเร็วๆนี้เนี่ยคุณจะตัดแล้วนะ ตามลักษณะของไพ่หนึ่งดาบคือความเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดเนี่ยนะคะ มันก็จะเสียโอกาสไปนะ เพราะว่าดูว่าคนนี้เขาก็ยังรักคุณอยู่นะ ไพ่จบไพ่สรุปก็ยังเป็นไพ่ที่สวยแต่ต้องรอคอยหน่อย ก็แปลว่าในช่วงเวลาที่เขากำลังผจญกับปัญหาชีวิตอยู่เนี่ยคุณอย่าไปหน่อยนะคะ แต่ต้องให้กำลังใจเขาเยอะๆนะ มองเห็นข้อดีของเขาให้มาก ส่วนข้อเสียในชีวิตของเขาเนี่ยมองข้ามไปให้ได้นะคะ เราต้องอยู่กับสิ่งที่มีนะ จะให้เขาไม่มีข้อเสียเลยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะคะ เขาอาจจะไม่ได้ดีที่สุดนะ แต่ว่าเขาก็มีอยู่จริงสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าคุณผันผ่านในช่วง ยี่สิบ วันแรกของเดือนไปได้เนี่ยในช่วงปลายๆเดือนมันจะดีขึ้นนะคะ เขาน่าจะแก้ปัญหาอะไรบางอย่างในชีวิตของเขาได้ดีขึ้น มีเวลาให้กับคุณมากขึ้น เพราะว่าดาวความรักเข้ามากุมดาวประจำตัวคุณอยู่ในภพเรือนที่ดีแล้ว ไพ่จบไพ่สรุปก็เป็นไพ่ที่สวย ถึงแม้ว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ยังจะต้องรอคอยอยู่นะ เพราะเป็นไพ่ของความสมหวังหลังจากรอคอยมาเนิ่นนาน แล้วคุณยังเจอไพ่ แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ซึ่งตอนนี้ยังเดินไปไม่ถึงปลายอุโมงค์อีกไพ่สองใบนี้อ่านรวมกันแปลว่าอย่างน้อยประมาณเจ็ดปีดังนั้นเนี่ยถ้าคุณคุยกันมาหลายปีแล้วนะคะมันก็อาจจะใกล้แหละแต่ถ้าคุณเพิ่งเริ่มต้นคุยกันเนี่ยก็คงต้องรอคอยอีกนานกว่าเขาจะพัฒนาตัวเองกว่าเขาจะหมดปัญหาอะไรบางอย่างได้หรือกว่าจะปรับจูนกันได้ให้มันอยู่ในจุดที่จะพัฒนาได้เนี่ยก็ต้องใช้เวลาจากตรงนี้ไปอีกเหมือนกันนะคะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วค่ะ อันที่จริงไพ่ไม่ได้เสียหายอะไรมากนะคะ ถึงแม้ว่าดาวความรักจะอยู่ในภพเรือนมรณะก็ตาม คือเราจะมาดูดาวดวงเดียวไม่ได้เห็นดาวความรักเข้าภพมรณะก็ตกอกตกใจขนาดนั้นไม่ใช่ เพราะมันมีดาวดวงอื่นที่ส่งเสริมดีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นดาวประจำตัวของคุณที่เป็นอนุเกษตรสลับเรือนกันกับดาวพฤหัส ดาวพฤหัสและดาวพระเกตก็กุมกันกับ ก็ร่วมดาวพระเกตกับดาวพฤหัสก็ผนึกกำลังการกุมลัคนาคุณอยู่ ดังนั้นถ้าคุณใช้ข้อดีของดาวพระเกตกับดาวพฤหัสนะคะ ไม่คิดฟุ้งซ่านจนเกินไป ไม่คาดหวังกับคนรัก ไม่คาดหวังกับความรุ่งเรืองในชีวิตคู่มากจนเกินไป ไม่ได้อยากให้เขาพัฒนาตัวเองให้มากกว่านี้จนเกินไปเนี่ย ถือว่าความรักไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ทีนี้ไพ่ประจำตัวคุณเนี่ยเป็นไพ่ราชาถือเหรียญคุณมีความรุ่งเรืองในชีวิตมากในช่วงเวลานี้ และบางทีมันก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าคนรักควรที่จะรุ่งเรืองทัดเทียมกับคุณ หรือบางทีคุณมีความฝันมีความหวังมีความต้องการมากที่จะนำพาชีวิตรักชีวิตคู่ไปสู่จุดที่รุ่งเรืองมากกว่านี้ แต่คนรักดูว่ายังตามคุณไม่ทัน เพราะว่าเขาอยู่ในภพเรือนเสียหายอยู่ตั้งนานเนี่ย ดังนั้นเนี่ยความสามารถของเขาเอ่ยหรืออุปสรรคในชีวิตของเขาเอ่ยมันทำให้เขายังไม่สามารถที่จะทัดเทียมคุณได้ในช่วงนี้ ถ้าคุณไม่ได้คิดอะไรเยอะนะคะ คุณก็แค่รอคอยนะ ไม่จำเป็นที่จะต้องให้รุ่งเรืองมากกว่านี้ พอใจกับสิ่งที่มีอยู่มันไม่ได้ดูว่าเสียหายอะไร แล้วจริงๆดูว่าคนรักเนี่ยก็กำลังพยายามปรับตัว พยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นอยู่ไพ่คนรักเนี่ยได้ไพ่ของคนที่อาจจะต้องเดินทางบ่อย หรือพยายามปรับสมดุล หรือพยายามปรับสมดุลอะไรบางอย่างในชีวิตอยู่มาพร้อมกับไพ่อัศวินถือดาบด้วย นั่นแปลว่าเขาอาจจะมีนิสัยอะไรบางอย่างที่คุณไม่ชอบ หรือโปรไฟล์ของเขายังไม่ได้ถูกอกถูกใจคุณเต็มที่นัก หน้าที่การงานยังไม่ได้เจริญรุ่งเรืองเต็มที่มากนัก แต่ดูว่าเขากำลังพยายามปรับปรุงอยู่ แต่ถ้ามันไม่ทันใจคุณ มันจะออกแนวเป็นอัศวินถือดาบ ก็คือมีการถกเถียงกัน คือเขาก็พยายามแล้ว แต่คุณก็ยังอยากจะพุช อยากจะผลักดันเขาให้มากกว่านั้น ก็เลยทำให้อาจจะถกเถียงกันได้บ้างนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณใจเย็นๆให้กับเขาหน่อยนะ ไม่มีอะไรดูเดือนนี้ดูว่ามันยังมีความมั่นคงอยู่เยอะมากนะ ไพ่จบไพ่สรุปก็เป็นไพ่ความมั่นคงดีๆ เป็นไพ่สี่ไม้เท้าเนี่ยแปลว่าชีวิตรักชีวิตคู่ก็ยังสมบูรณ์อยู่นะ ตรงนี้ให้คุณอยู่กับสิ่งที่มีนะ เขาอาจจะมีข้อเสียอะไรไปบ้างก็มองข้ามๆไปบ้าง ก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์มัน smooth ราบรื่นขึ้นค่ะ
ฝาก YouTube อีกช่องของเกดไว้ด้วยนะคะ ชื่อช่องว่ากอใจค่ะ เป็นช่องนิยายเสียง และมีเรื่องเล่าสาระบันเทิงมาฝากมากมายค่ะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ที่มุมบนของคลิปนี้นะคะ ส่วนท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยค่ะ ใช้นามปากกาว่ากอใจ นิยายของเกดมีขายอยู่ในเว็บ เมบ อีบุ๊ก นะคะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ละค่ะ ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ